ท่านไหนที่ยังไม่มีที่นั่งนะครับ ก็หาที่นั่งได้นะครับ นะครับ ถึงในพิธีแล้วนะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เราก็จะเข้าสู่ในส่วนของพิธีการนะครับ นคร นายเจริญชัยศรีสุวรรณประมงจังหวัดกระบี่ผู้แทนส่วนราชการ กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำองค์กร ถัดไปนะครับ นายสาครเกี่ยวข้องครับ ท่านสสพรรคประชาธิปัตย์ครับ ครับท่านต่อไปนะครับ นายภานุวิทย์
จะเป็นทางผ่านหรือ ทางสำรองนะครับ ก็เตรียมเต็มที่นะครับ แล้วก็
นะครับและก็ ความร่วมมือของทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าภาครัฐหรือภาคการจัดการต้อนรับเป็นพิธีทุกจัดงานนะครับก็ถือว่าเป็นการจัดเต็มนะครับถือว่าลักษณะ ทุกโอกาส นะครับก็
โรงเรียนท่าเรือบ้านปากลาว หมู่ที่1ตำบลนาเหนืออำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่ ร่วมกับองค์การได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีจากผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น
ท่านจะ ตลอดจนส่วนราชการนะครับ พี่น้อง เรียนท่านประมงจังหวัดกระบี่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
มีส่วนร่วม ในพิธีในวันนี้นะครับ
แสง
ที่กรุณาให้เกียรติสละเวลามาเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ
จึงได้มีโอกาสได้เดินทางมาพบปะกับทุกท่าน
เนื่องในวัน
นะครับจากคำกล่าวรายงานก็ทราบอยู่แล้วนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ21 กันยายนของทุกปีนะครับเป็นวันประมงแห่งชาตินะครับตรงนี้
ผมนายเจริญชัยศรีสุวรรณประมงจังหวัดกระบี่ ในนามของคณะผู้จัด งานและผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่าน
เจ้าหน้าที่นะครับของประมงนะครับตั้งแถวได้เลยนะครับ การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำสู่ธรรมชาตินะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะหา สถานที่นะครับที่จะสำหรับปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในตอนแรก หรือว่าสัตว์น้ำชายฝั่งนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ